สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศออสเตรียนะคะ มื้อนี้มื้อว่างๆเราก็สิมาเฮ็ดพิซซากินกันเองนะคะ เริ่มต้นด้วยซื้อแป้งมานะคะ ซื้อแค่แป้งมา แล้วก็มาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ หรือว่าซอสที่สำหรับเฮ็ดพาสต้านะคะ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาใส่ได้เลย ถ้าตามต้องการ แล้วก็ใส่หัวหอมใหญ่นะคะ ตามปริมาณที่ต้องการอีกนะคะ บ่มีจำกัดว่าต้องเฮ็ดแบบใด เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองนะคะ ตามใจผู้กินค่ะ แล้วก็เพิ่มแฮมนะคะ เพื่อให้มีรสชาติของเนื้อจักหน่อยนะคะ เป็นแฮมที่เราอาจจะเหลือมาจากการกินอาหารรอบก่อน เราก็สามารถที่สินำมาใส่ได้นะคะ บ่ได้จำกัดว่าต้องเป็นแบบใดนะคะ ตามด้วยบักเขือเทศนะคะ เราก็หั่นหั่นเป็นแว่นเป็นแว่น แล้วก็เอามาใส่ตามต้องการนะคะ ผู้ใดบ่มักบักเขือเทศก็บ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ส่วนหลายคนอยู่ประเทศออสเตรียเพิ่นมักกินบักเขือเทศ เพราะบักเขือเทศบ้านเพิ่นมันหวานน่ะเนาะค่ะ เราก็ใส่ไปแหน่เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วเราก็สิเพิ่มบักนัดนะคะ เข้าไปบักนัดหวานๆฉ่ำๆ มันก็สิเฮ็ดให้รสชาติของพิซซ่ามันมีรสหวานปนนำนะคะ รสเปรี้ยวปนนำ มันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ จากนั้นเราก็สิใส่สมุนไพรนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมก็สิมีสมุนไพรชนิดต่างๆนะคะ รวมอยู่ในนี้เราซื้อสำเร็จรูปมานะคะ เราก็สิเอามาใส่เป็นของพิซซ่าโดยเฉพาะนะคะ เพิ่มกลิ่นให้พิซซ่ามันหอมมากขึ้นนะคะ ใส่ทุกอย่างตามต้องการแล้วถึงเวลาเอาเข้าเตาอบนะคะ เราสามารถกดโหมดพิซซ่าเลยก็ได้ หรือว่าสิกดความร้อน สองร้อย องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงเวลายามมันแล้วแล้วมันก็สิหน้าตาประมาณนี้นะคะ เหลืองหอมเป็นตาแซ่บนะคะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปกินพิซซ่าก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ